วยมาก ว้าว ปลื้มมากทุกคน วันนี้เห็นหนังสือที่ตัวเองทำครั้งแรกนะคะ ปกหน้าปกหลังครูเคทออกแบบเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย สวยมากๆ เดี๋ยวขอโชว์นิดนึง ข้อความตรงนี้นะ มันโดนมากๆ อย่าอ่านให้ฟัง ความงดงามของสไตล์การแต่งตัว ไม่ใช่แค่การซื้อเสื้อผ้าที่ทำให้คุณใส่แล้วดูสวย แต่เป็นการสะสมเสื้อผ้าที่แสดงให้เห็นถึงตัวตนที่แท้จริง และนำมาซึ่งความสุขให้กับชีวิตคุณ ไม่ต้องสรุปอะไรเลย ตรงนี้มันบอกทุกอย่างแล้ว ก็ถ้าใครอ่านหนังสือเล่มนี้นะ ทุกคนจะได้เรียนรู้ตัวตนของตัวเองที่แท้จริงลงไปในระดับลึกเลยนะ ผ่านการแต่งตัว แล้วก็ประสบการณ์ที่ครูเคทถ่ายทอด มันเป็นหนังสือที่รวบรวมหลายๆอย่างนะ ทั้งจิตวิญญาณ ทั้งปรัชญา ชีวิต เสื้อผ้า การแต่งตัว การดีท็อกซ์ตู้เสื้อผ้า ทำให้คุณสามารถที่จะเคลียร์สิ่งที่ไม่จำเป็นออกจากชีวิต แล้วมันจะหลงเหลือแต่สิ่งที่มันเป็นเนื้อแท้ของคุณจริงๆ สุดท้ายแล้วอ่ะ คุณจะมีความสุขกับชีวิตมากขึ้น แล้วก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมากขึ้นด้วย มันสวยมาก มันเป็นหนังสือสีทุกหน้า สวยมาก โอ้ย สวยจริงๆ อ่ะ ครูเคทตอนเด็กๆก็มา <laughs> นี่ตอนไปเรียนบัลเล่ที่นิวยอร์ก มันมีชีวิตครูเคททั้งหมดอยู่ในหนังสือเล่มนี้ อันนี้ยังไม่ได้เย็บเล่มนะคะ ก็คือเป็น Final Proof ก็วันนี้มาดูก็ถือว่า perfect มากๆ ตัวอักษรก็ใหญ่ไม่เล็กมากเกินไป เขียนเสร็จตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่าที่มันช้า เพราะว่าจะต้อง edit หลายรอบ แล้วก็มีการเรียบเรียงหลายๆ หลายๆรอบ อะไรนู่นนี่นั่นมันจะเจอปัญหาจุกจิกจุกจิกเนาะ โอเคก็อยากทำออกมาให้มันดีที่สุดนะ ก็ขอบคุณทุกคนนะที่จองเข้ามากันอย่างเยอะมากๆ คือขอบคุณจริงๆ แล้วก็เอออดทนรอ มีการไถ่ถามเข้ามาเมื่อไหร่จะเสร็จเมื่อไหร่จะเสร็จ แต่ทุกคนก็รอจริงๆ ก็บอกว่าเข้าใจค่ะครูเคทไม่เป็นไรค่ะ ก็ประมาณหกเดือน แต่จริงๆสำนักพิมพ์ก็บอกครูเคทเขียนหนังสือเร็วมาก จนสำนักพิมพ์ทำไม่ทันครูเคทก็ขอบคุณจริงๆที่ทุกคนให้โอกาสครูเคทแล้วก็เป็นกำลังใจให้ครูเคทในการทำสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะ เนี่ยขอเดี๋ยวอยากจะอ่านคำนิยมให้ฟังนิดนึง <laughs> มีผู้ใหญ่ใจดีเขียนคำนิยมให้ ก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีของครูเคทเนาะ รู้จักกันมานาน ท่านก็ให้เกียรติมาเขียนให้ ตอนที่ครูเคทเชิญผมให้เขียนคำนิยมสำหรับหนังสือของเธอ ที่ชื่อว่าสไตล์พลิกชีวิตนั้น ผมจำได้ว่าได้ตอบตกลงไปอย่างไม่รีรอ ทั้งๆที่ยังไม่ได้เห็นต้นฉบับเลยด้วยซ้ำ ในใจนึกไปถึงว่าสิ่งที่ผมจะได้สัมผัสคงจะต้องน่าสนใจไม่น้อย เมื่อทราบว่าตัวอักษรเหล่านั้นได้ถูกร้อยเรียงออกมาจากปลายปากกาของเด็กสาวที่มาดมั่นและทรงเสน่ห์ผู้นี้ ทันทีที่ผมได้รับต้นฉบับก็ได้เริ่มอ่านตั้งแต่ต้นจนจบในครั้งเดียว เพราะถูกสะกดให้ติดตามอย่างวางไม่ลง เป็นครั้งแรกที่ผมได้รู้ถึงชีวิตครูเคทอย่างละเอียด นายแพทย์ซื่อตรงเจียมจัญญา อาจารย์ที่ปรึกษาโรงพยาบาลกรุงเทพ อ่า ลองดูอีกท่านหนึ่งนะ ผมพูดไม่ถูกว่า เพราะอะไรที่ทำให้รู้สึกต่อเธอดีขึ้นทุกครั้งที่ได้เจอกัน ผมบรรยายเป็นถ้อยคำไม่ได้จริงๆ เธอส่งต้นฉบับหนังสือเล่มนี้มาให้ผมอ่าน และทุกข้อความก็เปิดเผยสิ่งที่ผมสงสัยและอธิบายเป็นรูปธรรมไม่ได้ งานเขียนที่ใช้ถ้อยคำสั้นๆ แต่ได้สาระโดยไม่ต้องย่อความใดๆ สิ่งนี้เองที่ทำให้ผู้หญิงดูดีมีเสน่ห์กลายเป็นผู้หญิงที่สง่างามน่าหลงใหล อ่านเถอะครับ แล้วจะเข้าใจอย่างที่ผมเขียน หากใครมีโอกาสเจอตัวจริง จะยิ่งเห็นภาพและประทับใจอย่างที่ผมรู้สึกมานานเป็นปี นายแพทย์สุกมล วิภาวีพลกุล จิตแพทย์ศูนย์สุขภาพใจโรงพยาบาลพญาไท ขอบคุณมากๆเลย เขียนได้ดีมากๆ อ่านเราก็จะแบบน้ำตาไหลทุกรอบเลย หนังสือเล่มนี้มีความสำคัญกับชีวิตผู้หญิงทุกคน เป็นเหมือนคัมภีร์ของการเป็นผู้หญิงได้เลยทีเดียว อ้อ ลืมบอก มันมีไฮไลท์ของหนังสือเล่มนี้ หน้าหนึ่งนะเป็นแบบสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าไปเรียน นี่มินิคอร์สเกือบสี่ชั่วโมงนะ หนังสือตอนนี้ราคานะ ถ้าถูกจองตอนนี้นะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ หลังจากนี้ราคาปรับขึ้นนะคะ ขออนุญาตให้เกียรติคนที่จองก่อน ก็อยากให้ทุกคนได้เปลี่ยนชีวิตและมีชีวิตที่ดีขึ้น ขอบคุณค่ะ